ครับคุณผู้ชมผมต้นนะฮะสวัสดี FC ใน channel ของต้นยูสคาร์เกรดเอทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ที่เดิมนะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับศูนย์จำหน่ายรถยนต์มือสองคัดรถสวยคุณภาพเกรด A นะครับวันนี้ผมอยู่กับเจ้ารถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับตัวท็อปสุดแห่งปีเลยนะฮะคันนี้เป็นโมเดลปี 2014 นะฮะสีน้ำตาล สวยๆเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะครับก่อนที่จะทำสปาและก่อนที่จะปรับสภาพก็มารีวิวอัปเดตรถสวยให้ดูกันก่อนนะฮะตัวนี้คือรถ ISUZU MU X 3.0 4x4 นะเป็นตัว 4 wheel นะฮะขับเคลื่อน 4 ล้อ เครื่องดีเซล 3,000 ตัวท็อปเลยก็ว่าได้นะฮะปี 2014 นะครับคันนี้เลขไมล์ใช้งานอยู่ที่ 180,000 กว่าโลนะฮะราคาอยู่ที่ 689,000 บาทเท่านั้นนะครับได้ 3,000 ขับ 4 ปี 14 ไปใช้เลย สภาพรถโครงสร้างเดิมรถสวยนะครับไม่มีอุบัติเหตุไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำ กับเครื่องกับสีมาอย่างแน่นอนนะครับคันนี้ได้สีน้ำตาลด้วยใครที่ตามหาสีน้ำตาลและอยากได้ตัวท็อปสายลุยนะฮะ4 wheel คันนี้เลยนะฮะ 689,000 บาทเท่านั้น ซึ่งออกห้างป้ายแดงอยู่ประมาณ 1.5 ล้านถึง 1.6 ล้านโดยประมาณนะครับถ้าจำไม่ผิดนะวันนี้ราคาเหลือเพียงแค่ 689 เท่านั้นนะครับ689,000 บาท เลขไมล์เดิมๆไม่มีกอนะฮะ 180,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะเรามาดูความสวยงามรอบคันของเจ้า MU-X ตัวท็อปคันนี้กันนะฮะ คันนี้ก็เป็นโฉมปี 2014 นะฮะชุดโคมเลนโปรเจคเตอร์ไฟ Daytime Running Light นะมาคู่กับไฟสปอตไลท์ตรงนี้ด้านล่างนะฮะ แล้วก็กระจังหน้าของเขาก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ นะครับมาพร้อมโลโก้โครเมียมนี่คือโฉมปี 2014 เลยนะฮะโฉมปี 14 15 16 หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่ครับคันนี้เป็นปี 14 ตัวท็อปนะเครื่องดีเซล 3,000 ขับ 4 เลยนะครับ นี่ครับกันชนก็จะเป็นสีเทานะตัดด้วยสีน้ำตาลที่เป็นสีตัวรถสวยงามนะฮะ มาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะครับล้อแม็กอัลลอยขนาด 17 นิ้ว นี่นะครับผมล้อแม็กอัลลอยขนาด 17 นิ้ว นี่นะครับตัวยางนะฮะเราเปลี่ยนยางให้ใหม่นะ4เส้นนะอันนี้ยางเดิมๆยังไม่ได้เปลี่ยนนะฮะแจ้งลูกค้าก่อนว่าตัวยางเนี่ยเสื่อมสภาพแล้วเราเปลี่ยนยางให้ใหม่4เส้นเลยนะครับผมลูกค้าก็เอายางใหม่ไปใช้ได้เลยนะครับ กระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะฮะมีกระจกไฟฟ้าปรับไฟฟ้าให้ด้วยแล้วก็มีไฟเลี้ยวนะฮะที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะครับ ตัวกาบบันไดข้างเดิมๆนะฮะสีดำตัดขอบด้วยสีเทาสวยงาม นี่นะครับสวยงามเดิมๆดิสเบรกหน้านะครับผมดิสเบรกหน้าตัวนี้เป็นดัมหลังเป็นดิสเบรกหน้าหลังเลย เป็นตัว 4 wheel นะฮะดิสเบรก4ล้อ นะระบบเบรก ABS EBD มีครบเลยกุญแจเป็น keyless นะฮะรีโมทอัจฉริยะนะฮะมือจับเป็นโครเมียม นะสามารถเปิดปิดรถได้ตรงนี้ได้เลยนะฮะผม กุญแจติดตัวไว้นะตรงนี้ก็สามารถเปิดปิดได้เลยนะครับ นี่นะครับกระจกสามารถพับเก็บระบบไฟฟ้าได้นะฮะปรับไฟฟ้า นะกระจกเดิมแท้จากศูนย์ทุกบานเลยนะครับ รถสีสวยนะมีเสน่ห์มากๆเลยคันนี้ตัวท็อปขับ 4 นะครับรายละเอียดรถเดิมๆนะฮะ นี่นะครับ ล้อแม็กอัลลอยขนาด 17 นิ้วนะครับผม นี่นะครับ ด้านบนนะฮะ rack หลังคาก็จะเป็นแบบแนบติดกับพื้นหลังคา สามารถเพิ่มเติมเสริม rack หลังคาแบบสไตล์ adventure หรือสไตล์ Thule ได้นะฮะ แล้วก็ตัวรับสัญญาณเป็นครีบฉลามแล้วนะครับตอนนี้เป็นตัวขับ 4 แท้เลย นะสติ๊กเกอร์ 4 wheel อยู่ครบ นะด้านท้ายนะก็มาพร้อมกล้องมองหลัง นะที่ซ่อนอยู่บนขอบป้ายทะเบียนตรงนี้นะฮะ เป็นกล้องมองถอยเวลาเราเข้าเกียร์ถอยกล้องทำงานออโต้นะครับ ก็เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่เพิ่มเติมให้ด้วยนะโลโก้ต่างๆอยู่ครบเลย นะกันชนท้ายก็เป็นสีเดียวกับกันชนหน้าเลยครับสีเทานะไฟทับทิมมีให้ครบเลย ไฟเบรกดวงที่ 3 LED กระจกไล่ฝ้ามาครบ นะครับผมนี่ครับขอบคิ้วสปอยเลอร์มีให้ครบเลยนะครับ นี่ครับสวยงามนะฮะ นี่ครับสวยงามมากๆเลยคันนี้ลองเปิดฝาท้ายดูหน่อยนะฮะล้อยางอะไหล่มาให้ครบนะครับ ลองเปิดฝาท้ายดูหน่อยนะฮะด้านในเป็นอย่างไรบ้างต้องบอกว่าด้านในเนี่ยเจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากนะฮะ ติดแผ่นแปะหนังมาให้เรียบร้อยนะฮะปรับแปะผนังเบาะนะฮะผมเป็นสีน้ำตาลอิฐ นะสวยงามนี่ฮะสวยงามเลยนะครับ แล้วก็เบาะภายในเป็นเบาะหนังสีครีมนะฮะเป็นรถยนต์7ที่นั่ง3ตอนนะฮะระบบแอร์เป็นแอร์เพดาน มีจอกลางให้ด้วยนะดูหนังฟังเพลง entertainment ครบครันเลยคันนี้สวยงาม นะฮะใครที่กำลังมองหารถครอบครัวตัวท็อป ราคาย่อมเยานะฮะ 689,000 บาทเท่านั้นปี 14 เป็นตัวท็อปขับ 4 รายละเอียดหัวน็อตฝาท้ายนี่นะครับเดิมๆเลย นี่นะครับหัวน็อตไม่มีรอยขันนะฮะไม่มีรอยประแจขันเลยนะฮะ เหลี่ยมเดิมนะครับผมรถยังไม่ได้ปรับสภาพตอนนี้ก็จับมารีวิวกันก่อนเลยนะฮะอันนี้คือฝาท้ายเดิมๆนะตะเข็บรอยซีลเม็ดอาร์คฝาท้ายเดิมๆนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่ติดมากับรถนะฮะเราดูแลให้ไม่ว่าจะเป็นตัวถุงเครื่องมือและแม่แรงใส่ให้ครบ นะครับแปะแผ่นหนังมาให้ตรงนี้ก็ดูแลรักษาง่ายนะฮะ เบาะแถวที่3ถ้าต้องการพับก็ดึงสลักแล้วก็พับไปได้เลย แบบนี้นะครับผมนี่ครับพับราบไปได้เลย นะตัวเบาะแถวที่3ก็สามารถนั่งได้ปกตินะครับตรงนี้นะเป็นเบาะหนังสีครีมนะครับผม รถยนต์7ที่นั่งนะครับผมที่ได้รับความนิยมอย่างมากและผู้คนตามหามากสำหรับโฉมปี 14 15 เพราะราคาย่อมเยาวแล้วก็ได้ตัวท็อปขับ4ด้วย นานๆจะเข้ามาทีนะฮะรุ่นนี้นะครับเข้ามาไม่บ่อยนะฮะถ้าใครติดตามรีวิวของผมนะฮะจะเห็นว่าปี 14 15 เนี่ยไม่ค่อยมีเข้ามานะฮะแต่ถ้ามีเข้ามาเมื่อไหร่ก็ออกไวนะครับผมมาไวไปไวมากๆเลย นี่ฮะด้านท้ายก็เดิมๆนะให้ดูโครงสร้างเดิมๆกันก่อนที่จะทำการสปานะก่อนทำการปรับสภาพใดๆนะฮะก็เอามารีวิว อัปเดตให้กับลูกค้ารับชมกันก่อนว่าวันนี้มีรถเข้ามาใหม่1คันนะครับ Isuzu MU X 3.0 DVD นะครับผมเป็นตัวขับ4ท็อปตัวท็อปเลย นะฮะตัวขับ4เลยนะครับ รายละเอียดแล้วก็เดิมๆนี่นะครับ ตัวกาบบันไดข้างเดิมๆนะฮะสวัสดีวันที่9นะฮะผมวันนี้วันที่9นะฮะวันพฤหัสบดีวันที่9นะฮะก็รถเข้ามาใหม่1คันนะฮะก็อัปเดตให้กับลูกค้าได้รับชมกัน นะเดี๋ยวเปิดฝั่งนี้ให้ดู นี่ครับรายละเอียดภายในของเขาก็เป็นเบาะหนังสีครีมเป็น two-tone นะฮะ บริเวณแผงประตูก็จะเป็น signature ของเขาเลยตรงนี้นะฮะเป็นลายไม้ ออกด้านๆหน่อยเปรียบเสมือนไม้จริงแล้วก็บุนุ่มเป็นสีครีม นะคันนี้ได้พรมรองพื้นที่เป็นพรมเข้ารูปนะฮะสีเดียวกับตัวที่แปะหลังเบาะ นะฮะเป็นพรมหนังเข้ารูปแบบนี้นะฮะ สีน้ำตาลอิฐ สวยงามนะฮะซึ่งจะเป็นสีเดียวออกสีเดียวกับตัวรถเลยก็ดูเรียบร้อยดูสวยงามดี นะคอนโซลด้านหน้าก็เรียบร้อยดีนะครับ มาพร้อมระบบเครื่องเสียง DVD Navigator นำทางมาครบหน้าจอ นะดูหนังฟังเพลงได้ครบครันแล้วก็ระบบแอร์ นะฮะเป็นแอร์ออโต้ นะฮะระบบเกียร์ออโต้นะมีอิเล็กทรอนิกส์ให้ด้วยนะครับแล้วก็นี่เลยนะฮะ มาพร้อมการขับขี่แบบ 4 wheel นะฮะปรับ2 High 4 High และ4 Low ได้นะเป็น 4 ไฟฟ้า นี่นะครับตัวท็อปเลยพวงมาลัย multifunction ครบครัน นะครับเบาะปรับไฟฟ้าคนขับ1ตัว นะจอกลางมีให้นะครับผมดูหนังฟังเพลงได้สบายๆ รายละเอียดตัวเบาะเดิมๆนะฮะเบาะไม่มีแตกไม่มีขาดเลยนะตัวเบาะเดิมๆไม่มีแตกไม่มีขาดนะฮะตัวเบาะนี่ครับ โครงสร้างรถสวยเดิมนะฮะผมคันนี้ปรับสภาพให้อีกหน่อยก็สวยแล้ว นะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้นะฮะเพิ่งเข้ามาล่าสุดถ้าใครสนใจ ใครหาอยู่รุ่นนี้นะครับตัวท็อปขับ4เครื่องยนต์ดีเซล 3,000 นะฮะขึ้นเขาลงดอยสบายๆนะฮะ นี่ครับค่อนข้างหายากสำหรับโมเดลปี 2014 15 หายากมากลูกค้าหากันเยอะนะครับถามว่าคุณต้นมีISUZU MU-X เครื่อง 3,000 4 wheel ไหมปี 14 15 16 นี่แหละฮะเข้ามาแล้วครับปี 2014 1 คันนะฮะตัวท็อปขับ 4 เลยนะฮะ 3,000 4 wheel นะครับราคาพิเศษนะฮะ 689,000 บาทเท่านั้นนะฮะ 689 ได้ตัวท็อปขับ 4 นะครับ นี่ครับ สวยงามเพดานก็สะอาดสะอ้านดีนะฮะ รถยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะฮะแจ้งก่อน เดิมๆนี่คือจอนะครับผมแล้วก็ระบบ ควบคุมพัดลมแอร์เพดานตรงนี้นะครับ แอร์ราวเพดานครบเลยนะครับระบบเสียงก็เป็นแบบ light surround นะครับผม สวยงามนะฮะคันนี้ สวัสดีนะครับ FC ทุกท่านนะครับสวัสดี FC ใน channel ต้นยูสคาเกตเอด้วยนะครับใครกำลังมองหารถครอบครัว 7 ที่นั่ง นะโดยเฉพาะ Isuzu MU-X คันนี้นะฮะรุ่นนี้เลย นะ 3.0 ขับ 4 นะครับปี 2014 นะฮะเป็นตัวท็อป 4 Wheel นะครับขึ้นเขาขึ้นดอยสบายๆกำลังเหลือๆเลยเครื่องยนต์ดีเซล 3,000 นะก็มาพร้อมพรมเข้ารูป นะสีน้ำตาล ทั้งคันเลยนะฮะสภาพรถดูดีมากนะครับก่อนปรับสภาพ เราก็มารีวิวให้กับลูกค้าได้รับชมกันก่อนเพราะวันนี้มีรถเข้ามาใหม่1คันนะฮะ รถสวยน่าใช้งานนะครับผมสภาพดี โครงสร้างเดิม ราคา 689,000 บาทนะฮะ ISUZU MU X 3.0 Navi 4x4 หรือตัวท็อปขับ 4 นั่นเองนะครับ นี่ครับตัว scuff plate การใช้งานขึ้นลงถือว่าเรียบร้อยดีนะฮะรอการปรับสภาพรอชงให้หน่อยก็แจ่มเลย นะคันนี้นะฮะสวยงามเดิมๆ เดี๋ยวเราไปลองสตาร์ทรถดูนะดูหน้าปัดเรือนไมล์กันหน่อยว่าคันนี้ตามที่ผมแจ้งไปนะฮะหน้าปัดเรือนไมล์วิ่งอยู่ประมาณกิโลแล้ว นะฮะเดี๋ยวดูว่าระบบเป็นอย่างไรบ้างแอร์เย็นไหมนะฮะเดี๋ยวเราไปดู ลองสตาร์ทดูกันตามมาเลยครับ กุญแจก็จะเป็นรีโมทแบบนี้นะครับผมปกติทั่วไปนะเป็น keyless นี่นะฮะกุญแจ กดล็อกเปิดปิดรถได้ปกติเลย นี่นะฮะปลดล็อกได้ปกตินะครับ เราล็อกตรงนี้เสร็จปุ๊บ ตรงนี้ฮะเป็นเซ็นเซอร์นะครับผมก็ เปิดรถได้เลยเพียงเอามือสอดเข้าไปที่ระหว่างมือจับ นะก็ปลดล็อกอัตโนมัติเลยเอากุญแจใส่กระเป๋าไว้นะฮะหรือว่าจะกดที่ปุ่มก็ได้หรือว่าจะกดที่รีโมทก็ได้นะฮะล็อกได้3แบบเลย นี่นะครับเบาะปรับไฟฟ้าคนขับนะครับผม แล้วก็แผงประตูนะฮะเดิมๆเลย standard เดิมๆนะฮะยังไม่ได้ปรับสภาพ ลองมาสตาร์ทรถดูนะฮะดูหน้าปัดเรือนไมล์คันนี้กันหน่อยว่าวิ่งเท่าไหร่นะฮะ นี่นะครับ นี่ครับกุญแจจะเป็นแบบนี้นะฮะเป็นแบบบิดแบบนี้นะฮะเป็นกุญแจแบบบิดแบบนี้นะฮะกุญแจนะด้านในนะครับให้ดูก่อน นี่ครับกุญแจจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ฮะ นี่ครับบิดแบบนี้นะครับผม ก็กุญแจติดตัวไว้นะฮะแล้วก็กดบิดสตาร์ทได้เลย นี่ครับ นี่ครับเครื่อง 3,000 นะฮะ เลขไมล์ก็อยู่ที่ 185,255 กิโลเมตรเท่านั้นเอง นะครับตัวระบบแอร์นะครับเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับผมเป็นแอร์ออโต้ตัวเลขดิจิตอลแล้วก็ตัวหน้าจอเป็น touch screen นี่นะครับเป็น touch screen ระบบนำทาง Navi มีครบเลยนี่ฮะ นี่ครับระบบนำทาง Navigator แล้วก็ฟังก์ชันการขับขี่แบบ 4 wheel นะเป็น 4 ไฟฟ้า นะก็สามารถเลือกปรับได้นี่นะฮะปรับ2 High นะครับ4 High นะฮะตัวก็กระพริบตรงนี้นะครับผมนี่ครับ4 High แล้วก็4 Low นะครับผมก็จะขึ้นตัวหน้าจอตรงนี้นะครับผม ปรับมาที่ปกตินะครับผม2 High นี่ฮะ ก็จะมีแสดงผลตรงนี้นะครับผมอันนี้เราอยู่ที่2 High นะขยับรถ นะตัวถอยนะครับกล้องมองหลังก็ทำงานปกติเลยนี่นะครับ มีกล้องมองหลังให้ด้วยแล้วก็เครื่องเล่นเป็น DVD นะครับผมคันนี้ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสวยงามนะครับ แล้วก็สามารถเล่นเกมแบบ Paddle Shift ได้นะฮะผมแบบอิเล็กทรอนิกได้โทษที นะสามารถปรับอิเล็กทรอนิกคือบวกลบได้ change เกียร์แบบ manual ก็ได้นะครับ ก็คันนี้ก็สวยงามนะฮะเดิมๆรอปรับสภาพนะครับผม 689,000 บาทนะฮะคันนี้ก็ คู่มือต่างๆการใช้งานก็มาครบนะฮะเป็นปึ๊กเลยตรงนี้เป็นเล่มเลย นะมากันเป็นเล่มหนาๆแบบนี้เลยนะฮะนี่ครับ คู่มือการใช้งานต่างๆมาครบนะครับผม รายละเอียดรถสวยเดิมนะฮะตรงนี้ก็เป็นตัวใส่ อุปกรณ์ต่างๆใส่วัตถุมงคลต่างๆหรือว่าที่เก็บของก็จุกจิกนะฮะ ไม่ให้บดบังสายตานะฮะบดบังวิสัยทัศน์ในการขับขี่ก็ใส่ไปในเก๊ะเมื่อสักครู่นี้ได้เลยนะครับ ไฟส่องเก๋งนะฮะก็เป็นแบบ warm light นะฮะสีเหลืองนวลๆที่ใส่แว่นตา มีครบ นะที่บังแดดนะครับผมตรงนี้เดี๋ยวสติกเกอร์ตรงนี้เราออกให้นะฮะคันนี้ลูกค้าเดิมน่าจะมีเด็กลูกนะฮะจะมีลูกอยู่นะฮะมีสติกเกอร์ ลายการ์ตูนอยู่ด้วย นะเดี๋ยวนี้เราปรับสภาพก็แกะออกให้หมดนะครับ นี่นะครับคอนโซลสวยโครงสร้างรถดีรถเดิม นะรถเดิมดีสวยเลยคันนี้น่าใช้งาน นะได้ตัวท็อปด้วยนะฮะกำลังนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย นะกำลังเหลือๆขึ้นเขาขึ้นดอยสบายๆ ใครที่กลัวว่า จะได้ตัว 1.9 หรือว่า 1.9 มันอืดนะฮะถ้ากลัวคิดว่า 1.9 อืดนะมาเล่นตัว 3,000 นี้เลย นะได้ตัวท็อปขับ 4 ด้วยและราคาก็อยู่ที่ 689,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคาย่อมเยาเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายมากแล้วก็เครื่องไม่ดัง นะเครื่องนิ่งเลย นี่นะครับโครงสร้างด้านใน body ด้านในสวยงามเดิมๆนะตัวเบาะต่างๆนะฮะสวยงามเดิมๆเลย เพดานสะอาดสะอ้านดีนะครับผมไม่มีรอยอักขระลงยันต์ต่างๆนะครับ ก็ใช้งานเดิมๆปกติ เบาะแถวที่ 3 ก็ใช้งานได้ปกตินะสภาพเบาะก็เดิมดีเลย ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดนะฮะที่พักแขนก็ใช้งานได้ปกติเลย นะฮะคอนโซลด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับนี่ครับ ระบบ Air Auto นะครับเป็น Air Digital ด้วยนะฮะระบบเกียร์นะฮะ ฟังก์ชันการขับขี่นะฮะ 4 wheel นะฮะ4 High 4 Low ได้หมดเลย แล้วเป็น 4 ไฟฟ้าด้วยนะฮะไม่ต้องจอดรถนะฮะเวลาเข้าเกียร์ นะความเร็วที่ 60-80 นะฮะก็เข้าเกียร์ได้ปกติเลย นี่นะครับ นี่ฮะสวยงาม นะน่าใช้งานเป็นอย่างยิ่งสำหรับคันนี้นะฮะก็เรียนเชิญนะครับลูกค้าถ้าสนใจนะฮะ สามารถโอนจองล็อกรถไว้ได้เลยนะครับคันนี้มีแค่คันเดียวจริงๆนะฮะซึ่งค่อนข้างหายากสำหรับปี 14 นะฮะนานๆจะโผล่เข้ามาที นะวันนี้เราได้มา1คันนะเราได้ตัวท็อปขับ 4 ด้วย นะใครที่หารุ่นนี้โฉมนี้หน้านี้อยู่แล้วก็ราคาประมาณนี้นะฮะต้องรีบคว้าเป็นเจ้าของไว้นะฮะสีน้ำตาลนะฮะสวยเหมือนกันนะฮะคันนี้สวยเลย แล้วก็สภาพรถดีมากๆเลยนะฮะ รายละเอียดด้านหน้าก็จะมีไฟ daytime running light ตรงนี้ที่ผมบอกคือเอกลักษณ์ของเขาก็จะมา พร้อมไฟ daytime ที่มาคู่กับไฟสปอตไลท์นะโฉมหน้าตาปี 14 15 16 จะเป็นโฉมนี้เลย นะครับซึ่งตัวท็อปนี่ค่อนข้างหายากและคันนี้ได้ตัวท็อปสุดด้วย 3,000 ขับ 4 ดีเซล เราไปดูรายละเอียดโครงสร้างห้องเครื่องกันนะครับผมตามมาเลยครับ เอาละครับเรามาดูรายละเอียดโครงสร้างห้องเครื่องกันนะฮะต้องบอกเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะเครื่องทำงานปกติเลยเป็นเครื่อง DDI VGS Turbo ขนาด 3.0 ลิตรนี่แหละฮะเครื่องทำงานปกติเลยนะครับผม นี่ครับกำลังเหลือๆเลยสำหรับคันนี้นะฮะ รายละเอียดคานหน้าเดิมๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวหัวน็อตเดิมๆนะฮะคานหน้าเดิมๆไม่มีรถชนมาแน่นอน นะครับการันตีเลยรถน้ำท่วมชนหนักพลิกคว่ำเราไม่เอาเข้ามาแน่นอนนะครับ นี่ครับ รายละเอียดเดิมๆนะตัวรอบขัดปกติแล้วก็ตัวเพจนะฮะเดิมๆนะฮะสติกเกอร์เพจยังไม่หลุดเลยตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะดอกรีเวทเพจต้องเป็นสีดำเท่านั้นนะฮะ นี่ครับซ้ายขวา รายละเอียดนะฮะฝากระโปรงมีการถอดเคมสีฝากระโปรงมาแล้วนะฮะมีการถอดเคมสีฝากระโปรงมาให้แล้วแต่เป็นฝากระโปรงเดิมโรงงาน นะฮะเนื่องจากเคมสีเนี่ยเพื่อความสวยงามนะฮะแล้วก็มีสะเก็ดหินต่างๆนะฮะรถไม่ได้มีการชนมานะรับประกัน warranty ให้เลย นะฮะรถมือสองนี่เป็นเรื่องปกติที่เราต้องเก็บเคมสี อันนี้เคมมาจากเจ้าของเดิมนะครับผม เคมมาจากเจ้าของเดิมนะครับผมก็ได้การเก็บสีใหม่ไปเรียบร้อยนะฮะสำหรับของเจ้าของใหม่ นะครับระบบเบรก ABS นะฮะตัวกรองอากาศ อยู่ครบเลย นี่แหละครับเจ้า ISUZU MU X คันนี้นะฮะโครงสร้างเดิมรถเดิมนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะฮะการันตีกับเครื่องกับสีมาอย่างแน่นอนสีเดิมโรงงาน นะมีการเก็บสีให้ที่ฝากระโปรงมาให้แล้วนะฮะตัวไฟเราขัดให้ใหม่นะฮะ ตัวไฟหน้าขัดให้ใหม่นะครับเรื่องการเก็บงานสีหรือว่าความเรียบร้อยของรถมือสองเนี่ยเป็นเรื่องปกติมากๆนะฮะเน้นเรื่องของการใช้งานเดิมๆเช่นเครื่องยนต์โครงสร้างนะแล้วก็รายละเอียดตัวรถเนี่ย body เดิมๆไม่มีการตัดต่อหรือไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะฮะ รถประวัติดีที่มาที่ไปชัดเจนมีเล่มตรวจสอบได้นะครับ ก็ขอฝากด้วยสำหรับคันนี้ถ้าใครสนใจนะฮะเจ้า ISUZU MU X 3.0 DVD Navy นะฮะ 4x4 เครื่องยนต์ดีเซล 3,000 ปี 2014 ตัวท็อปเลย ราคาป้ายแดงก็อยู่ประมาณ1.5 ล้าน 1.6 ล้านโดยประมาณนะวันนี้เราขายเพียงแค่ 689,000 บาท เลขไมล์ใช้งานเดิมๆไปที่ 180,000 กิโลไม่มีกอใหม่ นะครับใครสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมมันเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์ 095-056-6926 นะครับ ย้ำนะครับ 095-056-6926 หรือ add ไลน์ลิงก์ไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนกับเจ้า ISUZU MU X คันนี้นะฮะตัวท็อปขับ 4 ค่อนข้างหายาก ถ้าใครสนใจต้องรีบจองไว้นะครับ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อน สวัสดีครับ